สวัสดีครับน้องๆหัวใจศิลปินทุกคน และในวันนี้พวกเราจะมาวาดคนแบบ สาม กันนะครับ ถ้าพร้อมแล้วเราก็ไปกันเลย Let's go ขั้นตอนแรก วาดวงกลมหนึ่งวง ขั้นตอนที่สอง วาดสี่เหลี่ยมคางหมูต่อลงมาเป็นลำตัว ขั้นตอนที่สาม เติมสี่เหลี่ยมคางหมูต่อลงมาเพื่อทำเป็นขา ขั้นตอนที่สี่ ขีดเส้นคั่นเหมือนเป้ากางเกงและลบเส้นส่วนเกินออก ขั้นตอนที่ห้า ใช้สี่เหลี่ยมคางหมูเติมแขนอีกสองข้าง ขั้นตอนที่หก เติมมือและเท้าด้วยวงกลมและวงรีเล็กๆ และเติมหน้าตาตามใจชอบ ขั้นตอนที่เจ็ด เติมเสื้อผ้าตามใจชอบ และขั้นตอนสุดท้าย และเมื่อวาดเสร็จทุกขั้นตอนแล้วก็สามารถระบายสีให้สวยงามได้เลยนะครับ ขอบคุณทุกคนที่ดูมาจนถึงตอนนี้ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ